สวัสดีจ้า มาพ้อกับ LOTUS Channel อีกแล้วจ้ามื้อนี้ อยู่บ้าน บ่ได้ทันได้ไปไสจ้ามันฝนตกไปบ่ได้ มื้อนี้แม่ทิพย์จะมาลอง สิมาลองมึงจ้ะ เนี่ยแม่ทิพย์จะลองกินอันนี้ มีแต่คนว่ามันเผ็ดมันเผ็ด แม่ทิพย์ยังบ่ได้เคยลองแม่ทิพย์ก็เลยจะมาลองมึงครั้งแรกจ้ะแต่ว่า มันถือข้างบ่มันบ่ถือข้างกันนี่จ้ะ อ่า มาม่าจ้ะมาม่าเกาหลี ผู้ใดก็ว่ามันเผ็ดมันเผ็ดมันเผ็ดบัดที่นี่ แม่ทิพย์แม่ทิพย์นั่นมีประจำมีติดบ้านประจำอยู่แล้วจ้ะแต่บ่เคยลองจักเที่ย งวดนี้ก็เลยสิลองมึงบัดที่นี่ ถ้ากินทั้งสองอ่ะ ก็บ่ฮู้ว่า มันสิกินหมดบ่เพราะว่าบ่ฮู้ว่ามันเผ็ดส่ำใดนะ ที่อยากลองมึงเนี่ยเพราะว่าแต่ว่าลูกชายผู้เขากินประจำเขาบอกว่า ให้ผสมกันเด้อแม่ว่าซั่นว่า ผสมกันนั่นแซ่บว่าซั่น แต่ก็ของย่านกับของกินบ่หมดคันคันมัน เผ็ดเกินไปก็สิกินบ่หมดนะจ้ะ ก็เลยสิลองแค่อันเดียวแต่ที่จริงเขาบอกให้ผสมผสมกันเขาว่ามันยังแซ่บ มันเป็นสองรสนะจ้ะตัวนี้เป็น มันจะมีเป็นปลาหมึกพร้อมนะจ้ะตัวนี้มีเป็นปลาหมึกพร้อมเนี่ย เขาบอกว่าให้ผสมกันแต่ว่าแม่ทิพย์แบบ ย่านกินบ่หมดจ้ะก็เลยสิลองห่อเดียวก่อน เพราะว่าเขาบอกว่ามันเผ็ดแห้งว่าซั่นว่า ก็เลยสิลองมึงว่าสิรอดถึงบ่รอด <laughs> ไอ้ซองเดียวนี่สิรอดถึงบ่รอดบ่กล้ากินสองซองจ้ะ แต่ลูกชายบอกให้กินสองซองผสมกันมันยังแซ่บแต่ว่า แม่ทิพย์ ย่านกินบ่หมดเพราะว่าถ้ามันเผ็ดนี่สิกินบ่ได้นะ สิลองว่ามันสิรอดถึงบ่รอดว่ามันความเผ็ดมันสิส่ำใดแต่ว่าตอนนี้แม่ทิพย์ให้ไปลวกเส้นก่อนจ้ะ เดี๋ยวแม่ทิพย์ไปลวกเส้นก่อน นี่จ้ะ แม่ทิพย์ไปลวกเส้นมาแล้วบัดนี้ก็สิมาใส่ใส่เครื่องมันก่อน มันก็บ่หลายปานใดเด้จ้ะ จานไอ้ถุงหนึ่งก็เด้ นี่เครื่องมันใส่เครื่องมันก่อน ตัด
You haven't said a word since she kissed you.
Didn't I say tonight? I'll drop you home. Then I plan to talk to that impatient young man.
สีสันเป็นตาเผ็ดอีดีเลยจ้ะ
Arthur Sheldon?
The Richmond Hotel has met with Gertie Sanford tonight.
นี่แหละถึงบ่กล้าถึงบ่กล้าเอาใส่หลายจ้ะ คันที่ใส่สองห่อปะสิเผ็ดหลายปะสิกินบ่ได้ปะสิ ถิ่มซื่อ
Better get the damn horse. I won't open it till I know who it is.
สิไห้บ่นี่
I've been waiting
เพราะว่าผู้บางคนเพิ่นกินเพิ่นไห้พู้นนะ <laughs>
Well, I guess I was beginning to wonder if you're gonna sell out to John Callender.
แต่ว่าลูกชายกินลูกชายก็ว่าเผ็ดได้แม่เผ็ดว่าซั่นว่าเผ็ดอีหลี เผ็ดมากๆว่าซั่นว่า เตรียม
Told my receptionist.
เตรียม แล้วก็ เนี่ยจ้ะ
The real one's the only one I
สิลองจ้ะสิสิลองมึงว่าสิเป็นจั่งใดสิรอดถึงบ่รอดสิหมดถึงบ่หมด
California.
แต่ว่าแม่ทิพย์ก็เตรียม
Haven't got much money, but I
แนวไว้กินแกล้มเลยจ้ะ ตัวนี้เป็น
find that horse by protection from Callender. Callender was
ตัวนี้เป็นกระดูกหมูทอดจ้ะกระดูกหมูทอด กระดูกหมูทอดเว้าผิดเว้าถูก แล้วก็ ของหวานก็จะเป็นตัวนี้จ้ะ
trying to force Lois to go back to him. He's threatening her with some forged
เนี่ย acorn squash
claims they were forged by Jasper Fenton.
เพิ่งจะออกมาจาก เตาเดียวนี้จ้ะ
Night last week, someone rode into the ranch and tried to steal them.
มาเบิ่งจ้ะ
The horse inquired.
ว่า
Swears he hit the horse.
แม่ทิพย์สิรอดบ่ <laughs> จานนี้สิหมดบ่
Callender finds that horse before we do. Was involved in the robbery. It'll give him another lever to
ซองเดียวจ้ะ เขาบอกให้ใส่สองซองบ่กล้าใส่ เอาแค่ซองเดียวก่อนลองก่อน
Not ashamed of my feelings.
ทดลองก่อนว่าสิเป็นจั่งใด
Was mistreated her shamefully.
แต่ก็มี ของหวาน มีกับนำล่ะจ้ะกับแกล้ม <laughs> หมูทอด กระดูกหมูทอด แล้วก็ acorn squash ฮ้อนพร้อมจ้ะนี่
Look.
ลองกันว่าสิรอดบ่
Check out of here right now. Bring the real Lois Fenton with you to my office tomorrow morning.
รสชาติมันก็แซ่บอยู่เดะ คำแรก คำแรก
Paul, this is Perry. How fast can you put a shadow in the Ritz Hotel?
อื ม คำแรกมันมีรสหวานออกมาอยู่หน่อยนึงแล้วก็เผ็ดตาม
Ten.
คำที่สอง
Five eleven. And here's a tip. Room five ten is being vacated by a young fellow named Sheldon. Move one of your agents in there and have another one trail Oh, I have one other job for you. I want you to find a horse.
อื ม
A horse? Barry, for the love of...
ตอนแรกมันจะออกหวานหวานออกหวานแล้วก็เผ็ดแบบจี๊ดตามเลยจ้ะ
Like everyone else. Okay.
คำสอง คำที่สาม
Better than your Felony no quarter horse. You know what that means. The horse may have a bullet wound.
เผ็ด แล่นลงท้องเลยเผ็ด ความเผ็ด
They do business in Trail County on a missing horse, Paul? I know it's not the I oh, Paul, but Sheldon checking out last week. You mean he didn't check out for more than an hour after you called him? My man was hiding right in that mountain but hating every wagon and waiting for Sheldon to leave.
อืม อืม
Does not look like you waited him out. Did the land office business in there at three o'clock this morning.
ได้สามคำแล้ว คำที่สี่เส้นมันก็เส้นใหญ่ๆนะ เส้นมันใหญ่ เหนียวแต่ว่าเส้นใหญ่
Goodbye, Paul. The roughest kind of a night. Keep an eye on the corridor.
พอเข้าปากแล้วมันจะมีรสหวานออกหน้า แล้วค่อยมาจาดนำก้นแม่จ้ะ อืม เริ่มแล้ว เริ่มเลยจ้ะ อืม
My partner, Harvey Julius. Right. I have to report this.
เห็นผู้ใดก็ว่าเผ็ดมันก็เผ็ดอีหลีนี่หว่า ตามเทรนในจังหน่อย ตาย <laughs> ฮอดแต่บ่ บ่กล้าหยำ หลุดเลย
We're Fox. Then second, death to notify homicide. We can't run out of here now without pinning our necks in a noose, and we can't stay without being discovered.
กลืนเลยจ้ะ
Yeah, they'll find out we paid him twenty bucks to let some guys from the mountain mud.
อื
Ties him right in.
ม มันก็แซ่บอยู่จ้ะ มันจะออก
Anderson five, one one nine one.
มันจะออกเป็น
Headquarters.
หวานขึ้นต้น
Just don't mention my name.
หวานขึ้นต้นแล้วมาจาดน้ำข้นแม่
Not in?
เนี่ย
This is Paul Drake, Drake Detective Agency. I'm reporting a horse
แปลความหมายเอาเด้อ หวานขึ้นต้นแล้วก็มาจาดน้ำก้น
Five Shell Hotel. The victim's a John Callender.
I have men covering the room and just not reported all requires. You've done that. You don't have to talk about it.
อืม
When somebody wires us up,
ถึงบ่กล้ากินสองซอง
check
ซองเดียวกัน
five. Just wanted to do a shadow job at the
เออ ย่านบ่หมด จ้ะ
When did you get in? Oh, two sixteen, maybe two seventeen just about. The fighting time is really an hour. Well, I settled down in the room across at two twenty, two twenty-one. Someone came tearing out of five eleven and ducked in here. The elevator stopped at two twenty-three. You sneaky, sneaky guy. You should have down the hallway. Are you dancing? No, she was carrying a violin case. But she didn't look like a violin player. Anyway, she got into five eleven. I saw her leaving ten minutes later, at two thirty-two. Still carrying the violin case, whatever. I noticed carrying case.
ต้องเอาให้หมดก่อน ก่อนจะไปกินแนวอื่นจ้ะ
Guarantee you noticed. He gets out of the elevator and comes rushing down the
เดี๋ยวมันสิบ่ได้กลับมากินอีก
Pops in five eleven, pops right out. What do you mean, right in and right out? How long did he stay? Ten seconds, I timed it. He was wearing an overcoat.
มันแซ่บอยู่จ้ะแต่เผ็ด
Midsummer? Yes, sir. Watching the whole parade.
โอ้ยหมดแล้วจ้ะหมดแล้วหมดแล้วอุ้ยปากสั่นหมดเผ็ดเผ็ดโพดเที่ยเดียวนี่แหละบ่กินอีกแล้วบ่ไหวโอ้ย
Oh, sure. Yeah. Is that why he was out? Oh, this one of your parties? Try to reach him.
อืม
By the time to check headquarters, find out what time
โอ้ยโอ้ย
It didn't, sir. Just happened we had him under surveillance. Does it also just happen that you've got the man who killed him under surveillance, too? I'm trying to help him. Oh, yes, I know all this is my job. I don't know that. Are your men still there?
เผ็ด แห้ง โอ้ยปากมึนหมด
I want to see him.
เกือบบ่หมดจ้ะ
We'll have it very
ลองเทเดียวหน่อยจ้ะรอดอยู่แต่เกือบบ่รอด
Asking me. I'm very comfortable. It's a Perry Mason job. I have other clients, I suppose, yes, but they never turn in bodies. I've asked you a question. For the letter. Well, uh,
โอ้ย
Mason does have some interest in the case, yes. Where's
ของหวานก็สิกินได้บ่ฮ้อน
What do you mean? Is he in a hotel? Honestly, don't know, but I'm going to find
ฮ้อนจ้ะ
here.
ของหวานยังฮ้อนอยู่เลย
Facts, evidence, anything.
พูดน่ะ
I'm going to throw the book at him and you too.
พูดยังฮ้อนอยู่เลยแห้งเผ็ดๆไม่กินหันฮ้อนบัดนี้พูด
That's right, I'm okay.
บ่ไหวแล้วจ้ะเพราะว่ากินบ่ได้ดอกมันยังร้อนอยู่ของหวานก็เลย
Wait for me.
รอดอยู่ถุงเดียวซองเดียวรอดอยู่กันซองสองนี่บ่รอดแท้ๆอืมเอาจ้าแม่ทิพย์จะไปก่อนเผ็ดไอ้หวานก็กินบ่ได้มันร้อนอยู่แฮ่งเผ็ดมาเจอร้อนนี่บ่บ่บ่ไหวบ่ไหวแม่ทิพย์ไปก่อนจ้าสำหรับคลิปนี้
And left your way back to the Bridgemel Hotel.
คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า
Door, you hid her in the bathroom.
ขอบคุณทุกกำลังกำลังใจที่รับชมเขาแวะเข้ามารับชมจ้า
Did you find me here? You answer my
ทุกกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์กดคอมเอคอมเมนต์ให้แม่ทิพย์ขอบคุณหลายๆจ้าสำหรับคลิปนี้ซ้ำนี้ละจ้าบ๊ายบาย